สวัสดีครับ วันนี้กลับมาครับกับบีมฟิตกับบีมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนี่กันกับตัวดัมเบลที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ มันเป็นดัมเบลแบบปรับน้ำหนักได้ เดี๋ยวมาเปิดดูกันก่อนดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงเพิ่งได้มาเลยวันนี้ ตัวนี้ผมได้มาที่ราคาประมาณ แค่ประมาณ 2,500 กว่าบาท ผมได้โปรดีๆจาก บ้านโปรนะครับไปแปลกันเอาเองกันที่ไหนบ้านโปร บางทีมันมีโปรลดบัตรเขาเรียกบัตรเครดิตด้วย ก็เลย ซื้อมาดีกว่าเพราะว่าเบื่อมากเลยกับ ดัมเบลแบบปรับน้ำหนักแบบเดิมๆแบบนี้ผมเบื่อมากแล้ว เดี๋ยวผมจะลองใช้อีกแบบหนึ่งกันดู จะได้ให้ทุกคนเห็นกันว่า มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูกันบ้าง โอ้เขามีแคตตาล็อกด้วยแฮะเนี่ยมีแคตตาล็อก สิ่งที่ผมได้มานี่คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลย หลายคนอาจจะคุ้นกับอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาให้ดูอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเหล็กแบบเหลี่ยมๆบ้าง มันไม่เชิงเหลี่ยมแต่ว่ามันจะเป็นเหล็กเท่าๆกัน เอ๊ะอันนี้มันหน้าหรือหลัง โอเค อ๋อ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันก่อน นี่จะเป็นฐานนะครับ และตัวนี้ ก็จะเป็นตัวลองมาดูใกล้ๆกันเลย ด้านบนก็ได้ นั่นแหละ นี่จะเป็นดัมเบลนะครับ ตัวดัมเบลเลย เก็บมาวางไว้อย่างดี สังเกตว่าก็แพ็คมาอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าจะเสีย ก็ เราจะมาวางกันละกัน อันนี้อยู่ตรงนี้กัน จะเอาดัมเบลมา หนักนะครับ อันนี้ทั้งหมด 20 โลนะครับ ปรับได้ 20 โล นี่ ให้เห็นชัดๆ มีโลโก้ดัมเบลด้วย หลายคนสงสัยว่า มันใช้งานยังไงตะกี้ผมถือมา มันได้ถือทั้งก้อนเลยใช่ไหมนี่คือ 20 โลนะทุกคน นี่ดู ตรงนี้มันคือ 20 โล ลองมาดูใกล้ๆก็ได้ เนี่ยผมชี้อยู่ 20 โลนะ วิธีการจะเปลี่ยนตัวเนี้ย ไม่ยากเลย หมุน ง่ายมาก คือมันง่าย มันเร็วมาก คือคุณอาจจะเคยเห็นอันอื่นที่มันต้องหมุนตรงนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่า dial แต่นี่ไม่ใช่ dial อันนี้เป็น handle แบบ handle เปลี่ยนตรง handle เลย มันเร็วมาก เดี๋ยวผมสามดูสิ มันออกมาเป็นแค่ชิ้นแค่นี้เอง ผม อยากจะเปลี่ยนเป็นน้ำหนัก 7 กิโล ดึงขึ้นมา โอ้โหกลิ่นยังหอมอยู่เลยเนี่ยกลิ่นใหม่ชัดๆก็ลงไปได้ แล้วจากนั้นพอมันได้แค่แผ่นหนึ่งนะสังเกตพอผมเอา7มันแค่แผ่นหนึ่งแผ่นที่11ผมได้2แผ่นมา มันจะเป็นเกลียวที่มันจะล็อกติดทันทีนะครับ มันจะสังเกตว่าตรงเนี้ย เราจะมีเกลียวอยู่นะครับ มีเกลียวอยู่นั่นเอง มันก็เลยทำให้ล็อกติดง่าย เป็นระบบที่เขาคิดค้นกันขึ้นมานะครับ มีสิทธิบัตรนะ โอเค ก็ เราก็จะเปลี่ยนได้รวดเร็วสำหรับใครที่เล่นแบบเขาเรียกว่า superset นะครับ สมมุติว่าเราเล่น 20 โลก่อนเลย shoulder press ดันขึ้นมาอย่างเงี้ย กล้องลองซูมมานะครับ ลองดูผมดันขึ้นนะ ผมดันขึ้นมา ผมดันขึ้นมา แล้วจากนั้นผมบอกว่าผมอยากจะทำเขาเรียกว่า superset ไม่ใช่ superset โทษทีขออภัยนะครับ เป็น drop set นะครับ เมื่อผมจะต้องการทำ drop set ผมเอามาเอาไว้ที่ตรง rack ตรงนี้นะ ผมลดเหลือครึ่งหนึ่งเอา 11 โลแล้วกันดึงขึ้นมา แล้วก็ดันขึ้นได้เลย สังเกตว่าตะกี้ผมดึงออกมาแรงนิดนึงมันตกนะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะครับเราสามารถใส่คืนมันเข้าไปได้ เราก็แค่เอาตรงนี้ วางให้ตรงล็อก แล้วก็ใส่เข้าไป เข้ากับที่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูเนื้อวัสดุของชิ้นงานกันดีกว่านะ ตัวชิ้นงานอ่ะมันจะเป็นพลาสติกหุ้มเหล็กนะครับมันก็จะมีโครงเป็นเหล็กอยู่ข้างในอีกทีแต่ค่อนข้างผมก็ว่าโอเคอยู่นะกับราคาเนี้ย ผมค่อนข้างชอบอยู่เพราะว่ามันทรงมันเรียวมัน เหมือนดัมเบลอ่ะคุณจับแล้วมันเหมือนดัมเบลอ่ะผมชอบตรงเนี้ยมันมีที่เว้นว่างไว้อยู่ ความลักษณะคือมันคล้ายดัมเบลเหมือนที่ผมถือในพวกฟิตเนสถ้าเกิดผมจริงๆผมจะเกลียดแบบนี้มากเลยที่มันแบบเป็นทรงแบบดัมเบลแบบไม่ใช่แบบตัวอ้วนอ่ะ มันเป็นแบบเป็นชั้นอะ layer แล้วยิ่งแบบเป็นแบบเกลียวแบบที่ปรับหมุนอย่างเงี้ย มันทิ่ม เจ็บมากนะมันเจ็บมากแต่ไม่พอเวลาผมจะทำ drop set เนี่ยผมต้องเสียเวลาหมุนหมุนเข้าหมุนออกช้ามาก พอมาเจอตัวเนี้ยใช้คู่กันก็ได้เร็วกว่าเดิมอีก drop set ผมจะมันมากมาดูตัวพลาสติกนี้กัน ตะกี้ให้ดูแล้วว่ามีเกลียวนะครับแต่ดูพลาสติกเนื้องานเนี่ยที่ผมเลือกใช้อ่ะ คือผมดูอีกเจ้าหนึ่งแบรนด์หนึ่งที่มันเป็นแบบ dial นะครับ คือพลาสติกเขาดูไม่เนียน แต่ตัวนี้เนียนกว่า ดูสิมันคมกว่ามันเนียนกว่าผมเลยตัดสินใจว่าเอาตัวนี้ละกัน นะมันรู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงแล้วผมว่าอยากใช้งานมันระยะยาวผมก็เลยลงทุนกับตัวนี้ดีกว่ามันก็รวมกันก็คือประมาณครึ่งหมื่นนะก็ถือว่าโอเค เดี๋ยว เรามาลองดูกันก็ได้ครับว่าถ้าเกิดผมออกกำลังกายกับตัวเครื่องนี้แบบใช้แบบจริงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกัน
สังเกตกันนะครับว่าเวลาตอนที่ใช้สมาร์ทดัมเบลนะครับเราเหมือนเราจับดัมเบลจริงๆนะครับแล้ววิธีการเล่นก็เล่นง่ายมากจับสะดวกครับเล่นคล่องเลยทีเดียวแล้วมาดูตัวก้านแบบถ้าเกิดแบบตัวปรับน้ำหนักได้ครับตัวนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกชนตัวเหล็กก้านกันได้อาจจะเล่นกันไม่ถนัดไม่ได้ full range นะครับ โดยส่วนตัวของดัมเบล row นะครับผมรู้สึกว่ากำลังพอดีครับวิธีการจับและก็องศาในการดึงกำลังเหมือนดัมเบลที่เราเล่นทั่วไปเลยครับ มาดูส่วนสมาร์ทดัมเบลตัวนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเทิร์ท่าไปหนึ่งการจับมันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับเวลาดันขึ้นข้างบนสุดพอมาดูตัวเล็กกันนะครับไอตัวก้านมันก็รู้สึกจะชนกันนะครับการใช้ท่า shoulder press อาจจะมีปัญหานิดนึงมาดูส่วนท่าของ goblet squat กับท่านี้โอเคเลยลงดีมากครับแต่ถ้าเกิดเราใช้แบบตัวก้านปรับน้ำหนักโอ้ยเรากลัวทิ่ม
โอเคครับวันนี้ก็หมดไปเรียบร้อยนะครับกับการที่ผมออกมา unbox แล้วก็รีวิวตัวอุปกรณ์ดัมเบลตัวนี้นะครับที่เป็นแบบปรับน้ำหนักได้สังเกตว่าดูสิ ผมชอบนะไม่โคงเคเอางี้แล้วกันผมบอกเรื่องราคาก็ผมว่าคุ้มอยู่นะตัวราคา 2,500 บาทถ้าเกิดคุณได้ราคา rate นี้เพราะว่าในเว็บหน้าเว็บจริงอ่ะประมาณ 2,900 ผมได้โปรเหลือคู่ละประมาณ 5,181 บาทผมยังจำได้เลยผมใช้คู่กับบัตรเครดิตด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับผมบอกเลยวัสดุก็อาจจะไม่ใช่เหล็กล้วน อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้ แต่โดยรวมผมให้ 4 เต็ม 5 ดาวนะ ราคาก็ให้แล้ว 4 เต็ม 5 เหมือนกันเพราะถือว่าถูกมาก ส่วนเรื่องความคงทน ผมว่า อาจจะใช้ได้นานกันนะ ผมตีไว้ 5 แล้วกัน แล้วก็เรื่องการใช้งานอ่ะ ผมบอกเลยว่าผมชอบมากมันหมุน มันไว คือมันไวมากถึงขนาดที่ว่า มันประมาณ เดี๋ยวกล้องเราลงมาดูตรงนี้ก็ได้นะ1 วิ1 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 วิ มัน1 วิเท่านั้นเอง มันเร็วที่สุดแล้ว ผมก็ตีให้เป็น 5 เต็ม 5 เพราะมันเร็วที่สุดแล้ว แต่เรื่องของเขาเรียกว่า เวลาเราจะซื้อดัมเบลอ่ะ เราจะคิดถึงเรื่องการซื้อแบบหลาย ๆ คู่ใช่ไหมตัวเนี้ยมันมีแค่ 3 7 11 15 20 มีอยู่แค่ 5 คู่แปลว่าเหมือนคุณซื้อสินค้านี้นะครับ คุณได้แค่ดัมเบล 5 คู่เองเท่านั้นนะ ถามว่ามัน น้อยไปไหมสำหรับผม ผมบอกว่าก็กำลังพอดี เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แบบถี่เยอะๆ เพราะว่าผมค่อนข้างจะชินกับน้ำหนักที่เล่นหนักอยู่แล้ว ผมแค่ต้องการทำพวกแบบแนว drop set เท่านั้นสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งซื้อมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะมากนะ เพราะว่ามันถี่น้อยไป คุณซื้ออีกแบรนด์หนึ่งอ่ะ มันอาจจะได้เป็น 15 คู่ เพราะว่ามันมี 15 ตัวเลขให้เลือก คุณสามารถค่อยๆไต่ระดับไปได้เรื่อยๆๆๆมันอาจจะดีกว่าในสำหรับคุณนะครับสำหรับมือใหม่ อันนี้ก็สำหรับคนที่ intermediate หรือ advanced ก็ได้เล่นได้ เพราะผมมองว่ามันแข็งแรงมันทน ผมโยนลงไป มันยังอาจจะไม่พังแต่ไม่ควรโยนนะ ไม่ควรโยน แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวดัมเบลเนี้ย ตรงเนี้ยผมชอบคือมันเรียว มันเรียบ มันวางแล้วมันเรียบนะ ก็ ค่อนข้างโอเคเลย ดีมากเลยนะครับสำหรับ ลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดเลยสำหรับในการเล่นเหมือนคล้ายๆดัมเบลจริงอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็คงหมดเพียงเท่านี้แล้วครับ ผมก็ อยากจะ unbox อะไรใหม่ๆให้ดู เนื่องจากว่าช่วงที่เราต้องexercise at home work at home นะครับ work out at home กันเยอะ ก็เลยอยากจะ กระตุ้นให้ทุกคนว่าเรามาออกกำลังกายกันที่บ้านกันเถอะ ซื้ออุปกรณ์อะไรก็ได้มาลงทุนกันเถอะ ผมว่าอีกยาว <laughs> จริงๆนะสำหรับเคสบ้านเรา เอาละเอาเป็นว่าใครๆที่กำลังหาอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องลองดูคลิปนี้ แล้วก็ไปตัดสินใจกันอ่ะเอาละครับงั้นก็ผมขอลา ไปออกกำลังกายต่อแล้วครับ โอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ